โอ้ย
หวัดดี
สวัสดี
แล้วเท้าเป็นไงบ้างอะ
เท้า
โอ๊ย เป็นไรไหมเนี่ย
ยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ ต้องมีคนประคอง
จริงปะ มา นั่งไหมนั่งไหม
ล้อเล่น
โหตกใจหมดเลยอะ
ไม่ได้เป็นไรเลย
แต่ยังไงก็ ขอโทษอีกครั้งนะ
อ๋อ อ่ะ พี่หมอฝากมาให้อ่ะ
อ๋อ
คือพี่มันไปดูโลถ่าย มาไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะ
งั้น จะไปละ
มาแค่นี้เหรอ
ไปเจอกันนะ
บังเอิญมึง
ไม่ค่ะ เอ็มไม่
กูบอกว่าบังเอิญ
ไม่บังเอิญมันจะบังเอิญได้ไง
บังเอิญ กูบอกว่าบังเอิญไง
แล้วมันจะบังเอิญได้ไง
เอ๊ะนี่อย่าเถียงกูสิบอกว่าบังเอิญ
ถ้าเพื่อนอยากบังเอิญนะคะก็บังเอิญไปคนเดียวเลยค่ะ
มึงทิ้งกูเหรอ ไม่ช่วยเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะเพื่อน
มันจะไม่บังเอิญได้ยังไงก็นี่ของขวัญเขาตั้งใจมาให้ก
พี่หมูอเขาฝากมา
ทำไมก่อนมา
มันบังเอิญยังไงอะ ไม่รู้ก็พี่หมอเขาฝากมา
กูว่าบังเอิญ
อยากบังเอิญใช่ไหม
เออ
บังเอิญก็บังเอิญ สุดยอดเพื่อน
เออ
บังเอิญครั้งที่เท่าไหร่แล้วล่ะ